สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนะครับเรามาดูหกเงื่อนไขนะครับในการเข้ารอบของช้างศึกนะครับโอ้โหบอกตรงนะฮะว่าโคตรลุ้น ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่ได้พลาดท่า เสมอกับอินโดนีเซียนะครับ สองสอง ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม จี นะครับ นัดที่หกนะครับ ที่ UAE ที่ผ่านมานะครับซึ่งถือว่านัดนี้นะครับมีความคาดหวังเยอะมากนะฮะว่าไทยจะสามารถเก็บสามคะแนนเต็มได้แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยก็ได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น ซึ่งจากผลการแข่งขันออกมานะครับทำให้ตอนนี้ทีมชาติไทยมีเก้าคะแนนจากการลงเล่นทั้งหมดหกนัดซึ่งเป็นอันดับที่สามของตารางโดยมีแต้มเท่ากับทีมชาติ UAE นะครับอันดับที่สองแต่ทัพช้างศึกของเรานะครับแข่งมากกว่าหนึ่งนัด นอกจากนี้นะครับยังมีแต้มเท่ากับมาเลเซียนะครับอันดับที่สี่ของกลุ่มด้วยเช่นเดียวกันแต่ประตูได้เสียเนี่ยไทยดีกว่าจากการวิเคราะห์ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งไทยเนี่ยมีโอกาสในการเข้ารอบต่อไปนะครับรอบสิบสองทีมสุดท้ายแต่มีเงื่อนไขดังนี้ หนึ่งครับไม่ต้องลุ้นในการเข้ารอบเป็นที่หนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยขอแค่ชนะเกมเจอกับอินโดนีเซีย กับมาเลเซียก็จบเลยนะครับยกเว้นว่าเวียดนามจะแพ้ทั้งสองนัดเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง สองครับทีมชาติไทยต้องชนะ UAE ให้ได้สถานเดียวนี่คือเป้าหมายแรกแล้วนะครับ เพื่อให้อยู่บนเส้นทางเข้ารอบต่อไปคือถ้าหากไทยเนี่ยแพ้หรือเสมอ UAE นะครับคือรอลงเล่นในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพได้เลยนะครับ สาม เป้าหมายถัดไปคือต้องชนะมาเลเซียในนัดสุดท้ายให้ได้ สี่ครับถ้าทีมชาติไทยชนะ UAE นะครับ ต้องไปลุ้นให้ UAE เนี่ยสะดุดเสมอหรือว่าแพ้ในการเจอกับอินโดนีเซียหรือเวียดนาม ข้อที่ห้าครับ ถ้าข้อที่สองถึงสี่เนี่ยเราสามารถทำสำเร็จนะครับทีมชาติไทยเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สิบห้าแต้ม ส่วน UAE นะครับ จะมีไม่ถึงสิบห้าแต้ม เราจะจบเป็นอันดับที่สองของกลุ่มเป็นอย่างน้อย หก คะแนนอันดับที่สองครับเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่น ต้องวัดผลในการเจออันดับสุดท้ายคืออินโดนีเซีย ทีมชาติไทยจะต้องมี สิบห้าลบสี่ เท่ากับสิบเอ็ดแต้ม โอกาสเข้ารอบถือว่ายังสดใสอย่างไรก็ตามนะครับถ้าไม่เข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายทีมชาติไทยจะยังคงควรจบอันดับที่สองหรือสามเพื่อการันตีนะครับที่จะต้องไม่ไปเล่นรอบเพลย์ออฟรอบคัดเลือกเอเชียนคัพรวมถึงเพื่อขยับอันดับโลกให้ดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับข่าวต่อไปครับ เรามาดูความรู้สึกนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับอินโดนีเซียนะครับว่า นิชิโนะเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยของเรามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างอากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับยอมรับว่าทีมนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในการเข้าลุ้นรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายหลังเสมอกับอินโดนีเซีย สองสอง ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียวันที่สามที่ผ่านมานะครับโดยอากิระนิชิโนะนะครับได้พูดว่าพวกเราเนี่ยพยายามเต็มที่แล้วนะครับตั้งแต่การฝึกซ้อมแต่ไม่สามารถเก็บชัยชนะในเกมนี้รู้สึกเสียดายมากๆกุนซือช้างศึกได้เผยถึงสถานการณ์ในการเข้ารอบต่อไปนะครับของเกมสุดท้ายว่าผลเสมอของเราเนี่ยอาจจะทำให้สถานการณ์ในการเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายยากยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้เล่นเกมต่อไปอยากให้ทุกคนกลับมาตั้งใจกันใหม่ ต่อไปนะครับผู้สื่อข่าวมีการสอบถามถึงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับสามนัดหลังสุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับว่าทีมชาติไทยนั้นยังไม่ชนะใครเลยโค้ชนิชิโนะตอบว่า ผมคิดว่าถ้าเราเล่นได้ดีนะครับที่สนามของเราพวกเราเนี่ยอาจจะมีผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้ แต่การมาเล่นที่ UAE นะครับทำให้พวกเราไม่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ดีเท่ากับการเล่นที่ในบ้านของเรา แต่ทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้ว เพิ่งรู้ว่า UAE นะครับเป็นฝ่ายชนะมาเลเซียมาในเกมวันนี้ แต่พวกเรามุ่งมั่น และโฟกัสแค่ผลงานของเราและจะทำให้ดีที่สุดเฮดโค้ชทัพช้างศึกนะครับได้เปิดเผยถึงคู่แข่งอย่างอินโดนีเซียว่านี่คือความท้าทายใหม่ของอินโดนีเซียที่พวกเขาตั้งใจมาสู้กับเราทั้งที่การเปลี่ยนแปลงทีมอย่างมากมายทั้งโค้ชและนักเตะนี่คือสิ่งที่นิชิโนะปิดท้าย สำหรับข่าวต่อไปครับ ซินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้นะครับของทีมชาติอินโดนีเซียกล่าวชื่นชมนักเตะของตัวเองนะครับที่มีเกมที่ดีกับทีมชาติไทยหลังคว้าคะแนนแรกในการคัดบอลโลกโซนเอเชีย โดยเขาได้กล่าวว่าผมขอขอบคุณนักเตะที่ทำงานอย่างหนักในนัดนี้โดยเฉพาะอีวานดีมาสผู้เล่นที่มีประสบการณ์ระดับนานาชาติมากมายเรามีเกมที่ดีกับไทยและผมอยากจะชมเชยพวกเขาและแฟนบอลชาวอินโดนีเซียแต่เราไม่นิ่งนอนใจนะครับและต้องปรับปรุงให้มากกว่านี้นอกจากนี้แล้วนะครับซินแตยังยังได้กล่าวถึงกุนซือเวียดนามที่เข้ามาชมเกมในนัดนี้ ผมรู้ว่าโค้ชปาร์คฮังซอของทีมชาติเวียดนามเข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ก่อนหน้านั้นนะครับผมกับโค้ชปาร์คเนี่ยเราคุยกันโค้ชปาร์คที่มาชมในนัดนี้ทำให้ทีมชาติเวียดนามได้เปรียบไม่มากก็น้อยในนัดต่อไปพวกเขาสามารถศึกษาและก็รู้ว่าเราเล่นอย่างไรแต่ผมจะมีการปรับเทคนิคและจะทำให้ทีมนี้สร้างความประหลาดใจในนัดหน้า สิ่งที่ไทยต้องระวัง UAE ในนัดหน้า การได้ล่าตาข่ายของอาลีมัฟคุบนะครับยอดดาวยิงทีมชาติ UAE ยังเดินหน้าผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่อง เกมที่ชนะมาเลเซีย สี่ศูนย์ นะครับมาลีมัฟคุบยิงไปถึง สอง ประตูทำให้ก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวของกลุ่มด้วยสกอร์รวม แปด ประตู อีกทั้งยังก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ร่วมกับ ทาคุมะ มินามิโนะ ยูยะ โอซาโกะ ของญี่ปุ่นนะครับที่ผ่านมาในกลุ่ม G นะครับอาลีมับคุบลงสนามช่วยทีมชาติ UAE ไปเพียง สี่ เกมเท่านั้น เนื่องจากเกมที่พบกับเวียดนามติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบ สอง ใบ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สอง ประตูต่อเกม เรามาดูผลงานนะครับในฟุตบอลโลกของนักเตะรายนี้กันบ้างนะครับว่ามีสถิติในการยิงประตูนะครับ ยังไงกันบ้างนะฮะ วันที่ สิบ กันยายนนะครับซึ่งเป็นฟุตบอลโลกที่ UAE พบกับมาเลเซียนะครับซึ่งในเกมนั้นเนี่ย อาลีมับคุบนะครับยิงไปถึง สอง ประตูทำให้ UAE สามารถเอาชนะมาเลเซียมาได้ สองต่อหนึ่ง ต่อไปครับวันที่ สิบ ตุลาคมในปี หกสอง ครับซึ่งเกมนั้นนะครับเป็นการพบกันระหว่าง UAE พบกับอินโดนีเซีย ซึ่งทำให้อาลีมับคุบนะครับจัดไปถึง สาม ประตูนะครับทำให้ UAE เนี่ยชนะอินโดนีเซียถึง ห้าต่อศูนย์ ต่อไปนะครับวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสอง ครับซึ่งเกมนั้นเป็นการพบกันระหว่างไทยกับ UAE นะครับแต่ อาลีมับคุบนะครับสามารถยิงให้กับ UAE ไปได้ หนึ่ง ประตูนะครับแต่ว่าไทยสามารถเอาชนะ UAE ได้ สองหนึ่ง นะฮะในเกมนั้น ถือว่าสามนัดที่ผ่านมานะครับ อาลีมับคุบสามารถยิงได้ทุกประตูเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูสถิติที่น่าสนใจของ UAE กันบ้างนะครับว่าจากสถิติ เกมที่ UAE ชนะ สี่ต่อศูนย์ นะครับในการพบกับมาเลเซียที่ผ่านมานะครับ มีสถิติอะไรที่เราจะต้องดูกันบ้าง อย่างแรกครับ การครองบอลครับ ในเกมที่ผ่านมานะครับ UAE สามารถครองบอลได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการยิงประตูครับ UAE มีโอกาสในการยิงประตูถึง สิบห้า ครั้ง ยิงเข้ากรอบ แปด ครั้ง นะครับจำนวนในการส่งบอลครับทั้งทีมครับ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ครั้ง อันนี้น่าสนใจครับ ความแม่นยำในการส่งบอลครับมีสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อไปครับการทำฟาวล์ สิบ ครั้ง ล้ำหน้า ห้า ครั้ง เตะมุม แปด ครั้ง ใบเหลือง หนึ่ง ใบนะฮะ อันนี้เป็นสถิตินะครับของ UAE นัดที่พบกับมาเลเซียนะครับ และก็ถล่มไป สี่ต่อศูนย์ ที่ผ่านมา สำหรับข่าวต่อไปนะครับ สบอลยกเลิกสัญญาเซ็นจับตราใครจะมีลิขสิทธิ์รายใหม่ ล่าสุดนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับเผยยกเลิกสัญญากับเซนเอนเตอร์เทนเมนต์ในการถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทย เนื่องจากไม่สามารถวางหลักประกันในเงินงวดแรก รายงานด่วนนะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองนะฮะว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ยกเลิกตัดสินใจนะครับในการยกเลิกสัญญาถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยกับบริษัทเซนเอนเตอร์เทนเมนต์ภายหลังนะครับมีการทำสัญญาเมื่อปีที่แล้วทำให้ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าใครจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์รายใหม่ต่อไปนะครับ ซึ่งเซนเนี่ยมีการทุ่มเงินมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับในการคว้าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทย แปด ปี ครอบคลุมทั้งฟุตบอลไทยลีกทั้ง สาม ลีกนะครับแล้วก็ฟุตบอลถ้วย สอง สมัย ฟุตบอลหญิง ฟุตซอล ฟุตบอลชายหาด โดยได้มีการดำเนินการถ่ายทอดสดนะครับเมื่อซีซั่นก่อนเป็นฤดูกาลแรก จนกระทั่งนะครับมีรายงานว่าถูกยกเลิกสัญญาด้วยเหตุผลว่าไม่สามารถวางหลักประกัน กับเงินงวดแรกได้ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ